สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบห้าจุดสี่สี่ จุด บวกเพิ่มขึ้นมา สี่จุดสี่ศูนย์ จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสองหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทเศษๆ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มขนส่ง ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็กลุ่ม ไอ ซี ที ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร แล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้าง โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ AOT ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันถึงแนวโน้มผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งของงวดปีบัญชี หกหก ว่าจะมีโอกาสพลิกกลับมามีกำไรได้ ทางด้านของ Delta ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าเป็นการปรับตัวขึ้นมาตามหุ้นเทคโนโลยีแล้วก็ดัชนี NASDAQ ที่เมื่อวานนี้มีการปรับตัวขึ้นมา ขณะที่แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสี่ ปี หกห้า ก็คาดว่าจะเติบโตได้อย่างโดดเด่น year on year ทางด้านของ บี อี เอ็ม ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้าว่าผู้โดยสารจะใช้บริการเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการลงทุนกว่า สามสิบ ล้านบาทในการพัฒนา Metro Art ของสถานีพหลโยธิน ทางด้านของ พี ที แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา เจ็ดจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการเก็งกำไรในข่าวที่ ไอ วี แอล นั้นจะเข้าซื้อกิจการของ พี ที แอล พร้อมกับการทำ Tender Offer ก่อนที่ทางด้านของ ไอ วี แอล นั้นจะออกมาชี้แจงผ่านตลาดหลักทรัพย์ว่าขณะนี้ยังไม่มีข้อผูกพันใดๆที่เกี่ยวข้องกับการเข้าซื้อกิจการดังกล่าว ทางด้านของ Major ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการตั้งเป้ารายได้ในปี หกหก นี้ว่าน่าจะขึ้นไปแตะที่ระดับ หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการวางงบลงทุนกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทในการขยายโรงหนัง แล้วก็นำไปต่อยอดธุรกิจ ทางด้านของสบายเทคโนโลยี วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปี หกหก นี้น่าจะแตะที่ หนึ่งหมื่น ล้านบาทได้ แล้วก็มีการเตรียมดีล เอ็ม แอนด์ เอ เพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ ที เค เอส ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ส่วนหนึ่งเป็นการเก็งกำไรจากเรื่องประเด็นที่จะได้เข้ามามีโอกาสที่จะได้เข้ามาพิมพ์บัตรเลือกตั้ง ซึ่งก็น่าจะน่าจะช่วยหนุนผลประกอบการให้มีการเติบโตกันขึ้นมาได้อย่างโดดเด่น ทางด้านของคามาร์ทราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุด สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่ากำไรในไตรมาส สี่ ปี หกห้า นี้จะเติบโตได้อย่างโดดเด่นทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากยอดขายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศที่มีการเติบโตขึ้นมาได้อย่างแข็งแกร่ง ทางด้านของ ซี เอ็น ที ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งยังเป็นเรื่องของการเก็งกำไรที่ภาครัฐนั้นมีโอกาสที่จะเร่งออกโครงการใหญ่ในช่วงก่อนที่จะสิ้นสุดวาระการดำรงตำแหน่ง ส่วนทางด้านของมีนา ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็นประเด็นเดิมอยู่ที่เข้ามาหนุนก็คือการร่วมทุนกับตะวันแดงโลจิสติกในการตั้งบริษัทร่วมที่มีชื่อว่า ที ดี เอ็ม Logistics แล้วก็คาดว่าน่าจะให้บริการได้ในไตรมาสหนึ่งปีนี้นั่นเอง ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เอส ที จี ที ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคาดว่าแนวโน้มผลการดำเนินงานนั้นยังคงแย่อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ทางด้านของเงินบาทที่แข็งค่าก็จะกดดันผลการดำเนินงานให้แย่ลงไปอีก ทางด้านของ เจ เค เอ็น ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงได้รับแรงกดดันมาจากประเด็นเรื่องของการเพิ่มทุน แล้วก็ความกังวลเรื่องของฐานะทางการเงิน ส่วนทางด้านของ บี ซี พี ราคาหุ้นติดลบไป สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เค ซี อี ติดลบไป สองจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เซเป้ติดลบไป สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ พี อาร์ ไนน์ ติดลบไป สามจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ดี เอ็ม ที ติดลบไป สามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็หุ้นต่างๆเหล่านี้คาดว่าถูกขายทำกำไร หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้ราคาหุ้นนั้นปรับตัวกันขึ้นมาแรง และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ